สวัสดีครับพ่อโปรไอนะครับโปรไอสรันพร Langkul เกษตรินวันนี้ผมเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่าเรื่องสนุกในการพาลูกออกไปทัวร์ต่างประเทศให้ฟังอีกสักเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เกิดที่ฟิลิปปินส์เป็นช่วงแรกๆปีแรกเลยน่าจะเป็นปีแรกในการออกไปทัวร์ต่างประเทศนะครับ ไปเจอสนามไดรฟ์สนามหนึ่งที่อยากเอามาเล่าให้ฟัง สนามไดรฟ์สนามเนี้ย ผมก็เพิ่งไปครั้งแรกเนาะลูกสาวก็เอาลูกสาวไปไดรฟ์ไปซ้อมก่อนจะไปแข่งจริงก็ต้องไปหาสนามไดรฟ์ครับเราพักไกลจากสนามเราไม่ได้ไปซ้อมในสนาม ทีนี้ไอ้สนามที่เราไปเนี่ยวันที่เราเข้าไปครั้งแรกเนี่ย ที่ช่องไดรฟ์อะครับ มันไม่ได้เป็นพรมช่องเป็นพรมแบบที่เราคุ้นเคยตามบ้านเราใช่ไหมครับมีไดรฟ์มีช่องเป็นพรมเป็นพรมเป็นช่องเป็นช่อง ช่องใครช่องมันลูกกอล์ฟก็ตีที่บนพรมแต่ช่องสนามไดรฟ์ที่นี่ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นพรม คือมันเป็นพื้นที่เรามองแล้วจะตียังไงเนี่ย เราก็ยืนคิดอยู่นะตอนนั้นลูกกอล์ฟยังไม่มา พอลูกกอล์ฟมาเนี่ย น้อง พนักงานก็เอาลูกกอล์ฟมาวางพร้อมกับเอาเก้าอี้มาวางเก้าอี้ตัวเล็กๆอะครับเก้าอี้ตัวเล็กๆเก้าอี้นั่งแบบมานั่งตัวเล็กๆในครัวครับ นั่งอยู่ตรงข้ามกับเรานี่แหละ และสิ่งที่เขาทำนะครับเขาปั้นดินเหนียวเป็นก้อนกลมๆอะครับ แล้วก็วางเอาลูกกอล์ฟตั้ง เชิญเหมือนถึงว่าตีเลยอะไรประมาณคืองงอะครับไม่เคยเห็น การที่ปั้นดินเหนียวเป็นก้อนกลมๆตั้งแล้วเอาลูกกอล์ฟตั้งเหมือนตั้งทีอะครับ แล้วให้เราตี แว็บแรกคือขำอะครับขำแบบเอ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรประมาณเนี้ยคือไม่เคยเห็น เล่นกอล์ฟมาตั้งนานก็ไม่เคยเห็นนะครับเล่นกอล์ฟมาหลายปีผมเล่นมาก็หลายปีลูกสาวเข้ามาก็ไม่เคยเห็น มีความรู้สึก ขำๆอะครับขำๆตอนแรกๆนะครับมีความรู้สึกเฮ้ยตีแบบนี้แบบมีด้วยเหรออะไรเงี้ย แต่พอยืนคิดนะครับผมก็ยืนคิดว่าโอ้มันเป็นไอเดียที่ดีนะผมว่ามันเป็นไอเดียที่ดีของประเทศนี้หรือคนที่นี่ที่แก้ไขปัญหาเรื่องแรงงาน นึกออกไหมครับสนามไดรฟ์เนี่ยมันเป็นสนามที่ต้องลงทุนสนามไดรฟ์ใหญ่ๆล้อมรั้วเหล็กมีตะข่ายขึงกั้นมิดชิดไม่ให้ลูกออกไปข้างนอกเนี่ย แล้วอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยครับ การที่คุณจะซื้อพรมมาตั้งแต่ละช่องผมว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะ แต่ที่นี่เขาแก้ปัญหาตัวนี้โดยเอา ไอเดียแปลกๆแบบเนี้ยมาตั้งเอาพนักงานมาปั้นดิน ตั้งทีให้คุณตีเงี้ย ถือว่าเขาเก่งนะครับเขาเก่งเขาทำการแบบเหมือนกับว่า ไม่เหมือนใครอ่ะใครจะมองว่าเป็นเรื่องขำๆตลกตลกผมว่ามันไม่ตลกผมว่ามองเป็นว่าไอเดียเนี้ยดีมาก แก้ไขปัญหาเรื่องแรงงานได้ดีเลยอ่ะ เพราะว่าทุกคนที่มานั่งทำงานในช่องเนี่ยคุณได้แน่คุณมีรายได้แน่ครับเพราะเขาจะบวกไปกับค่าบริการของสนามให้กับ ให้ที่ นักกอล์ฟที่มาใช้บริการต้องจ่ายอ่ะ แล้วมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ไปถึงพนักงานตรงนั้นนึกออกไหมครับกับการที่บ้านเราอ่ะเรามีพนักงานบริการจริงแต่มันเป็นระบบเขาเรียกอะไรอ่ะ พอใจก็ให้ไม่พอใจก็ไม่เป็นไรไม่ให้เขาก็ไม่ได้ว่าน้องก็ไม่มีสิทธิ์จะบ่นแต่ตรงนี้ครับคือเขาได้แน่และถ้าเกิดวันหนึ่งได้หลายคนก็ได้หลายบาทนะ คือถ้ามองในมุมที่ว่าขำผมก็คิดว่าหลายคนก็ขำแบบผมอะถ่ายรูปกันใหญ่เลยอะไรเงี้ยไม่เคยเห็น ผมผ่านมาตั้งหลายปีในสนามต่างๆสนามไดรฟ์ที่ไปไดรฟ์มาก็หลายประเทศผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับผมมีความรู้สึกว่าเป็นไอเดียที่ดีแปลก และขายได้ ขายความแปลกขายทำให้รู้สึกเราผ่านมาตั้งหลายปีเรายังนึกถึงเหตุการณ์นี้เรายังคุยกันได้เลยผมกับลูกสาวเอามาคุยกันก็ยังจำได้ว่ามีแห่งเดียวมีที่เดียวเลยที่เคยเจอก็คือ ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเอาดินมาปั้นมานั่งอยู่ตรงข้ามกับเรา และให้เราตีคือแบบ ใช้ได้ผมว่ามันเป็นจุดขายจุดหนึ่งที่ผมว่าน่ารักน่ารักแล้วแก้ปัญหาได้หลายอย่างนะ คือคนมาใช้บริการก็ประทับใจ เด็กๆก็มีรายได้ของเขาอะไรเงี้ยอยากให้ไปนะครับอยากให้เพื่อนๆนักกอล์ฟหรือน้องๆเยาวชนที่ไปต่างประเทศเนี่ย อาจจะได้เจอแต่ผมเจอเนี่ยผมเจอที่ฟิลิปปินส์นะครับ ประเทศอื่นๆยังไม่ได้เห็นประเทศอื่นยังไปมาก็ยังเป็นปกติเหมือนบ้านเราอะช่องไดเหมือนบ้านเรา เพราะงั้นเรื่องประทับใจแบบนี้ครับผมมีเยอะ ผมมีหลายเรื่องเดี๋ยวก็ทยอยคุยให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับติดตามนะครับสวัสดีครับ